ตอนเด็กๆบุ๋มเป็นไงครับ
ถ้าว่าแสบมันก็แสบเหมือนกันนะ
ถ้าใครมาหาเรื่องก็คือเอาไม้ตีถ้าใครมาหาเรื่องก็คือเอาไม้ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวครูต้องโทรให้ไปโรงเรียนว่าเออลูกมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้กับใครอะไรยังไงแม่เขา บังคับทุกอย่าง
ไม่เคยได้เลือกเสื้อผ้าใส่เองไม่เคยได้เลือกทรงผมตัวเองไม่เคยได้เลือกสีผมตัวเองไม่เคยได้กินของที่ตัวเองอยากกิน
จากนี้ทนไม่ไหว บอกว่าเกิดมาสิบกว่าปีมาเนี่ย ขอเป็นตัวของหนูเองได้ไหม
เด็กๆอะแอบอะถ้าตามลิ้นชักแม่จะมาแอบเปิดดูเพราะว่าเราอะจะเอาขนมมาซื้อขนมมาแล้วก็ตุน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 เก็บไว้จนมดขึ้นอะเข้าใจไหมเพราะว่าเราโดนแบบห้ามกินนะต้องกินผักต้มปลาต้มที่ไม่ปรุงนะทั้งๆที่เราเป็นคนตะกะตะกามนึกออกไหมบิวอะแม่ป้อนไปเอาไปขายทิ้งแต่ไอเราอะกินจนอ้วกเข้าใจปะ
อยากเป็นอะไรจริงๆอะตั้งแต่เด็กมา
สัตวแพทย์สัตวแพทย์
<laughs> มันต้องสายพี่ คลิปนี้เป็นคลิปตามสัญญาเนาะที่เขาเคยบอกว่าเราอยากจะทำไดอารี่ก็คือมีสัมภาษณ์พ่อเขาแม่เขาแล้วก็แม่หนูไปที่คลิปล่าสุดนี่เป็นพ่อเจนแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นเทปสุดท้ายครับ
ครับ
เพราะไม่ได้ออกในช่องนาน
ไม่ได้ออกนานแล้วหยุดไปพักหนึ่ง ป่วย
ก็จริงๆคำถามวันนี้มันน่าจะไปถามในเรื่องคือผมเข้าใจว่าพ่อน่าจะสนิทกับบุ๋ม
ใช่
ตอนเด็กๆเพราะว่าเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่เลี้ยงเขามา
อ่าใช่
แล้วก็เป็นคนที่ไปกองถ่ายหรืออะไรด้วยกันก็เลยว่าจะมาคุยตั้งแต่เรื่องวัยเด็กๆของเขาเลยจนเขาโตมาเนี่ยครับแล้วก็จะแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเกิดมาครับคือตกลงกับแม่ลีเลยว่าลูกอยากให้ลูกเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
อืม อืม คือจริงๆแล้วทีแรกเนี่ยพ่อมีโรงงานอยู่ก็คิดว่าเออยังไงเขาเป็นลูกผู้หญิงเขาคงไม่ไม่มาดูแลกิจการโรงงานฟอกย้อมพวกเนี้ยเขาเขาคงไม่ยุ่งก็แม่เขาชอบสายประกวดเพราะว่าแม่เขาเคยประกวดแล้วเขาได้มามีลูกสาวเนี่ย ก็จะให้เจริญรอยตามแม่เขา
อืม
อ่าเวลานอนเนี่ยเขายังเอาเอาผ้าอ้อมเนี่ยมาพันขา
เพื่อไม่ให้อะไร
เพื่อให้ขาเนี่ยตรงสวย
เหรออ่ะครับ
เขาทำอย่างนี้นะไม่ให้ขาโก่งกันกันขาโก่ง
ตั้งแต่เด็กเลย
เออส่วนพ่อเนี่ยพ่อก็ไปทำอะไรที่มันผิดๆอยู่อย่างหนึ่งก็จำได้ว่าวันที่ไปรับเขากลับมาจากโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
เขาห่อตัวมาเหมือนกับตัวหนอนตัวหนึ่งแล้วหลังจากนั้นพอมีการอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จพ่อก็จับมาห่ออย่างที่เขาห่อห่อจนไข้ขึ้น <laughs> คือห่อหนาไป จนไข้ขึ้นแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อมันมันผิดวิธีไปหน่อยตอนนั้นแต่จริงๆโดยหลักๆแล้วเนี่ย พ่อจะเป็นคนดูแลเขา
อืม
มากกว่า
แล้วแล้วคือจริงๆอ่ะตอนที่วางแผนกันว่าโอเคอยากจะให้เข้าวงการบันเทิงเนาะคือคือเหมือนกับพูดกับทุกๆคนที่ตอนนี้มีลูกแล้วเขาอยากให้ลูกมาทางสายบันเทิงเนี่ย
อ่า อืม
ควรเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แปดเก้าขวบเนี่ยเขาก็จะเริ่มเริ่มเริ่มฝึกเริ่มสอนให้เดินในบ้าน
อืม
เดินซ้ายเอ่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหันหลังอะไรประเภทเนี้ยจะเริ่มสอนตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อแล้วตอนเด็กๆผมเป็นไงครับ
ก็ถ้าว่าแสบมันก็แสบเหมือนกันนะ ไปโรงเรียนเนี่ยกระเป๋าเขามีแต่เครื่องสำอางเพราะว่า
อันนั้นคือตั้งแต่ประถมเลยเหรอครับ
มัธยม
อ๋อมัธยม
ประถมยังเป็นของเล่นอยู่พกของเล่นโรงเรียน
ประถมนั่นเอาพกของเล่นไปโรงเรียน
แต่ว่าถ้าใครมาหาเรื่องก็คือเอาไม้ตีถ้าใครมาหาเรื่องก็คือเอาไม้ตี ไม่
แสบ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 
ตีกับคนอื่นบ่อย
แสบพอสมควรคือพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวครูต้องโทรให้ไปโรงเรียนว่าเออลูก มีปัญหาตรงนี้ตรงนี้กับใครอะไรยังไง
ก็ไม่ขนาดนั้นนะมันบิวพ่อ
อ่า เสร็จแล้วก็พอพอขึ้นมามัธยม
ครับ
อ่าเวลาเข้าไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็พกแต่พวกลิปสติกแป้งที่ปัดแก้มอะไรอย่างเงี้ยจนมีวันหนึ่งเขาเดินไปแล้ว เขาล้มหรืออะไรสักอย่างเนี่ยกระเป๋ามันกระจาย
ฮะ
ครูก็เรียกมาอ๋อนี่วันวันเธอไม่ทำอะไรเลยเหรอพกแต่อันนี้มาเพราะว่าเรื่องเรียนเขา แย่เลย
แย่เลย
แย่เลยแย่เลยใช้คำว่าแย่เลยดีกว่าครูก็เรียกผู้ปกครองไป
ครับ
แล้วแม่เขาก็ไปบอกว่าเออเขาวาดความหวังไว้ว่าให้ลูกเนี่ยโตขึ้นเนี่ยจะเดินไปในสาย นางงามหรือว่าเป็นดารา เขาก็เลยฝึกตั้งแต่ตอนนี้
อืม
แล้วก่อนที่จะมาเข้าโรงเรียนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ที่บ้านตรงนี้ อยู่ที่ลาดกระบัง
ครับ
เราก็คิดว่าเออในเมื่อเขาเรียนไม่เก่งเราก็มาซื้อบ้านตรงนี้สักหลังหนึ่งเพื่อให้เป็นเด็กโควต้าเด็กในใน area area โรงเรียน
อ่ะฮะ
อ่าแล้วเราก็เอาชื่อเขาใส่
เพื่อให้ได้เรียน
เพื่อเพื่อให้ได้เรียนครูก็เห็นใจเขาก็ให้ให้เข้าถ้าไปสอบจริงๆอ่ะมันไม่ได้หรอกตามที่เขาเรียนเนี่ยมันไม่ได้เด็ดขาด
ครับ
อ่าก็
ก็เล่นพาเปลี่ยนโรงเรียนบ่อยขนาดนั้นใครจะไปเรียนฉลาดได้พ่อ
ทำไมทำไมต้องเปลี่ยนโรงเรียนครับ
คือตอนแรกก็ไปเรียนโรงเรียนแรกอะไรนะเดี๋ยวอโศกวิทย์
อนุบาลหนึ่งถึงสามเรียนอโศกวิทย์อนุปหนึ่งปสองเรียนเซนโยเซฟบางนา
ใช่
ปสามถึงปหกย้ายไปอยู่สมภา
ใช่
คือใครจะไปเอาสมองเรียนตอนไหนได้คือกว่าจะเข้ากับเพื่อนได้ก็คือย้ายโรงเรียนอีก
คือไปเซนโยเซฟแล้วกะว่าเออให้เขาได้ภาษา
ครับ
ภาษาทางนี้มันก็อยู่ไกลอยู่ลาซาน
ตื่นตีห้ากลับถึง
อ่าฮะ
อยู่
บ้านสองทุ่มสามทุ่มเด็กอะไม่ได้นอนอะ
อยู่ลาซานก็ ใช้รถโรงเรียนรถโรงเรียนก็จะมารับเขาคนแรก
ครับ
แล้วขากลับก็จะส่งคนสุดท้ายอ่าก็เราก็บอกโอ้มันไม่ไหวนะตอนหลังเราก็เลยรับส่งเองมันไกลก็เลยคิดจะย้ายโรงเรียน
ก็มาส่งคนสุดท้าย
มาอยู่ที่โสมภาพอจบจากที่นั่นมาก็มาเข้าที่เตรียมน้องก็เลยตัดสินใจมาซื้อบ้าน
ทำไมถึงเลือกโซนนี้นะครับ
แต่ก่อนนี้บ้านบ้านอยู่ตรงร่มเกล้า
อืม
อ๋อ
ร่มเกล้าแล้วไปออกไปเรียนเซนต์โยเซฟก็ตัดออกอ่อนนุช
ครับ
ไปเลยมันใกล้มันก็ไม่ใกล้เท่าไหร่
ไม่ใกล้นะ
มันก็ไม่ใกล้เท่าไหร่
แต่ก่อน เรียนอ่อนนุชแล้วก็มาเรียนบางนาแล้วถึงจะมาเรียนแถวรามคำแหงแล้วพอตอนมหาลัยย้ายไปไกลอีกไปแถวนู่นเลยปทุม
ตอนที่เป็นเด็กอะฮะบุ๋มเข้าใจไหมครับว่าการสอนบังคับว่าเหมือนกับเออให้ดูแลรูปร่างตัวเองหรือการนั่งหรือการพูดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อปูทางว่าอยากจะให้ลองประกวดหรือเข้าวงการบันเทิงบุ๋มเข้าใจไหมตอนเด็กๆครับ
แม่เขา บังคับทุกอย่างใช้คำว่าบังคับ
ครับ
การกินการเดิน การพูดมีอยู่วันหนึ่งที่เขาที่เขาทนไม่ได้มันข้ามไปตอนหนึ่งตอนที่ว่าจะไปเรียนที่ สิงคโปร์ไปแล้วคุยแล้วจ่ายเงินแล้วได้ที่พักแล้ว
กลับมา
จากนี้ทนไม่ไหว บอกว่าเกิดมาสิบกว่าปีมาเนี่ย ยังไม่เคยขออะไรเลยขออะไรอย่างได้ไหมขอเป็นตัวของหนูเองได้ไหม
ครับ
เขาบอกคำอ้าวทำไมเป็นตัวหนูอยากใส่ชุดมหาลัย
อ๋อ
อ่าเท่านั้นแหละแม่เขาคิดว่าเออเขาเขาบังคับมาตลอดเขาก็เลยตัดสินใจไปบอกทางโรงเรียน ไม่เรียนแล้วจะกลับ
ครับ
เขาก็เลยกลับมาแล้วก็ไปเข้ามหาลัยได้ใส่ชุดมหาลัย
แล้วพอเวลาถึงเวลาเรียนจริงๆก็คือไม่ใส่นะชุดมหาลัยใส่ชุดไปเวท
เดี๋ยวนะกลับผมกลับมานิดนึงแล้วเราขอให้ลูกครับย้ายโรงเรียนย้ายโรงเรียนมันเป็นการคุยกันที่เข้าใจหรือว่ามันมันยังไงครับมันมันเกิดการคุยกันแบบไหน
เขาเหมือนกับตุ๊กตา
แปลว่าเชื่อฟังมาก
ใช่เราจับเขาตั้งตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นนะจน วันสุดท้ายที่สิงคโปร์อ่ะนั่นน่ะเรื่องถึงแดงว่าแสดงว่าเขาเก็บกดไว้พอสมควรที่ว่าอยากจะพูดแล้วไม่ได้พูดออกมาเพราะว่าแม่จะต้องให้เดินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตามเส้นที่เขาขีดไว้
ครับ
เห็นสภาพแบบนี้แต่ถามว่าเชื่อฟังพ่อแม่ไหมตอบเลยว่าตั้งแต่เล็กจนโตมาเชื่อฟังพ่อแม่มากไม่เคยได้เลือกเสื้อผ้าใส่เองไม่เคยได้เลือกทรงผมตัวเองไม่เคยได้เลือกสีผมตัวเองไม่เคยได้กินของที่ตัวเองอยากกินรองเท้าที่ใส่ยังต้องใส่รองเท้าแตะแบบนี้ไม่ได้เพิ่งมาได้ใส่รองเท้าแตะแบบนี้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะ
จริง
ปกติแล้วรองเท้าแตะใส่ไม่เป็นแล้วด้วยซ้ำ
จริง
ชีวิตอะแม้กระทั่งเดินเข้ากองถ่ายทุกคนลากรองเท้าแตะเข้าแต่แก้มบุ๋มไม่ใช่แม่จับรองเท้าใส่ส้นสูงขนาดนี้คือถ้าหลังปวดอะก็คือไม่แปลกเพราะกระดูกหลังพังไปหมดแล้วคือเราเชื่อฟังทุกอย่างต่อให้ใจเราจะต้านแค่ไหนแต่เราก็รู้สึกว่า ก็เขาหวังดีกับเราอะมันก็มีบ้างแหละที่เราจะนอกลู่หรือนอกทางว่าแบบไม่ยอมเราอยากจะแบบ สู้รบอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอเห็นพ่อกับแม่แค่เขาเหมือนบอกว่าเออเขาไม่สบายใจหรือภาพที่เขาแบบหน้าเขาไม่สบายใจ เราก็แบบเออยอมก็ได้วะมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้จนวันนึงที่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ถ้าว่าเราแบบ ไม่คิดจะพูดไม่ได้พูดด้วยซ้ำใช้เขียนเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ ไม่เถียงพ่อเถียงแม่คือดูจะเป็นเด็กแบบอาจารย์แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะแต่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ใช่แบบไม่ทำไมพ่อหนูไม่ทำแบบนี้แม่หนูจะทำแบบนี้ไม่มีถ้าการที่บุ๋มจะแก้มบุ๋มจะระบายอะไรสักอย่างคือการเขียนและยื่นเป็นกระดาษให้เพราะมันจะครบทุกอย่างไม่งั้นก็คือเริ่มแค่พ่อหรือว่าแม่ปุ๊บน้ำตาไหลเป็นหมาเลยทำไม่ได้
สมมติไปห้างเนี่ยเขาเห็นไอ้ไอ้นี่เขาอยากกินมากแต่แม่เขาจะไม่ให้กินพ่อก็ปล่อยให้เขาเดินไปที่อื่นก่อนแล้วพ่อก็แอบมาซื้อ แล้วก็ไปให้ให้เขากินทีหลัง
คือเอางี้ดิ
โดยที่ไม่ให้แม่เขาเห็น
เหมือนแบบไอ้นี่ดีกว่าว่าสมมติว่าเราอะปกติเป็นคนไม่ชอบกินไข่เจียวข้าวไข่เจียวคือไม่ชอบไม่กินแต่ว่าเราโดนควบคุมอาหารอะจนถึงขั้นว่าแค่ไข่เจียวอะมันคือสวรรค์ที่แบบอร่อยเหลือเกินพอแม่เดินหันหลังพ่อแอบตักไข่เจียวแล้วเรากิน แล้วแม่ก็จะมาเหมือนแบบจับได้แล้วว่าอย่ามาทำแบบนี้ แล้วก็เราอ่ะจะเป็นโรคจิตคือทุกวันนี้ก็จะเป็นก็คือเราจะตุนทุกอย่างของกินอ่ะเราจะตุนไว้ก่อนเพราะเรากลัวว่าถ้าเราไม่ตุนไว้อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่มีอะไรกิน เด็กๆอ่ะแอบอะถ้าตามลิ้นชักแม่จะมาแอบเปิดดูเพราะว่าเราอ่ะจะเอาขนมมาซื้อขนมมาแล้วก็ตุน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 เก็บไว้จนมดขึ้นอ่ะเข้าใจไหมเพราะว่าเราโดนแบบห้ามกินนะต้องกินผักต้มปลาต้มที่ไม่ปรุงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบเด็กอ่ะมันก็จะแบบทำไมอ่ะทำไมทั้งที่เราเป็นคนตะกะตะกามนึกออกไหมบิวอ่ะแม่ป้อนไปเอาไปขายทิ้งแต่ไอเราอ่ะกินจนอ้วกเข้าใจปะ
แปลว่าตอนตอนเด็กๆอะครับพอตั้งเป้าหมายร่วมกันว่าอยากให้ลูกเข้าวงการบันเทิง
อืมฮึ
ก็เลยให้แม่เป็นคนดูใน part นั้นว่าทำยังไงถึงจะพร้อมอะไรอย่างงี้ถูกไหมเราเราก็เลยเชื่อ
ใช่เป็นการเตรียมตัวทั้งหมดแม่เขาเป็นเขาเรียกอะไรแม่ดันที่ไหนมีการประกวดที่ไหนมีการเอ่อรับสมัครดาราเด็ก อะไรพวกเนี้ยแม่เขาก็จะสืบเสาะแล้วก็เวลาไปพ่อก็ต้องไป แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งบังเอิญไปเจอผู้กำกับที่ที่บังเอิญรู้รู้จักกันเหมือนกันเขาบอกว่าเออน้องยังเล็กไปนะไม่เหมาะสมกับบทอันนี้เอางี้ เรื่องนี้พ่อมาเล่นให้ก่อน
อ๋อพาไป
ใช่พาไปตอนนั้นอายุสิบเจ็ดหรือสิบแปดได้เนี่ยประมาณเนี้ยเขาก็เลยบอกพ่อเที่ยวนี้พ่อมามาเล่นให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยค่อยพิจารณาลูกให้ได้ความคิดของเราอะนะแล้วก็ เอาเอานี่ไม่ใช่ว่าอยากจะเข้าไปเล่นนะเพราะว่าเราไม่ได้คิดอยู่ว่าเราจะเล่น
ครับ
คิดว่าเออปูทางให้ลูกดีกว่า
แต่ว่าตอนที่เล่นนั่นก็คือยาวเลย
ยาวยาวเลยโอ้โหเล่นเล่นเยอะมากเลยเรื่องหนึ่งจะมีสามตอนหรือห้าตอนหรือแปดตอนบางเรื่องเล่นทั้งเรื่องก็มีคือยอมหมดเลย
แล้วจริงๆตอนที่ตอนนั้นที่มองอะครับคืออาจจะเดินสายมาสักพักแคสมาสักพักแต่โอเคได้เล่น
อืม
ละครเรื่องแรกละ
อืม
อันนี้คือ คือเป้าหมายหรืออย่างหรือว่าเรายังคาดหวังที่จะไปต่อ
ใช่ คาดหวังว่าต้องไปต่อเพราะว่าจากการที่เล่นแล้วเราก็เข้าไปนั่งคุยกับผู้กำกับเราจะไปนั่งดูมอนิเตอร์เขาถามว่า
ครับ
เป็นไงมีอะไรก็บอกตรงๆนะจะให้เขาทำยังไงอะไรก็สอนเขาได้เขาก็บอกใช้ได้ใช้ได้เล่นได้ตามตามบทที่เขาให้มาแล้วไม่ไม่ไม่ค่อยไหลเทคด้วยบทเนี่ย เขาทำการบ้าน
ครับ
เขาจะท่องเขาได้หมดเลยแล้วทุกคนก็บอกเอออะไรว่าบทก็ไม่ดูนั่งเฉยๆแล้วมันจะไปถ่ายได้ยังไง คนส่วนหนึ่งก็คิดว่าจะไปทำคนอื่นเสียเวลาหรือเปล่าเราเองเราก็คิด
ครับ
แต่พอถึงเวลาแล้วเขาผ่านเขาหมด
ก็คือตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่เป็นคนดูบท
ใช่
ให้ลูกว่าเหมาะหรือไม่เหมาะถูกไหมครับ
ใช่ นี่ต่อบทให้เขา เออ
แต่ทีนี้พอหลังจากที่บุ๋มอะครับเริ่มเข้าวงการแล้วคือได้แสดงเรื่องแรกได้ตำแหน่งมาแล้วเริ่มเข้าวงการแล้วบทบาทความเป็นพ่อแม่มันเปลี่ยนไปไหมครับ
ไม่มันไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะเพราะว่างานเรางานเราเราก็ทำแต่เวลาไปเนี่ยเราก็จะไปด้วยกันบางทีไปเจ็ดโมงเช้าหรือหกโมงเช้า
ครับ
เที่ยงคืนกลับบ้านนะ
เพื่อไปนั่งรอถ่ายจนเสร็จถูกไหม
ใช่นั่งรอถ่ายจนเสร็จ
แล้วพ่อไปเฝ้ากี่ปีนะครับ
โอ้โห
ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าวงการจนเรียนจบมหาลัยเลยไหม
ใช่
หรือหลังจากนั้นก็ยัง
ก็ยังมีไปขนาดมีเพื่อนมีเพื่อนไปด้วยนะ
ครับ
ก็ไม่ปล่อยเพราะว่าหนึ่งสถานที่ที่ไปเนี่ยโลแต่ละที่เนี่ยตอนเนี้ยกับตอนสมัยนั้นเนี่ยมันต่างกันโอ้ฉะนั้นว่าการจะไปถึงเนี่ยกว่าจะไปถูกเนี่ยคือต้องเผื่อเวลา
ครับ
จี พี เอส สมัยนั้น
ไม่มี
ไม่มี
แล้วฉันในใจภาวนาว่า หลงได้ไหมจะได้นอนต่อในรถ ฉันจะได้นำบีแรงพักเพราะมันออกเช้าไง
เพราะว่าออกจากบ้านเนี่ยหกโมงเช้า
อ๋อแต่ก่อนกองละครเป็น
ต้องไปถึงกองเจ็ด
ใช
แบบนั้น
โมงอ่ย่างเงี้ยมันก็ต้องตื่นตีห้านึกออกปะมันแบบฉันอยากนอนต่อ
ส่วนมากเขาจะ เขาจะนัดประมาณเนี่ยถึงเจ็ดโมงไปไปแต่งหน้าทำผมอะไรต่ออะไรก็กว่าจะถ่ายก็ประมาณแปดโมงกว่าเก้าโมง
อืม ผมไม่อยากถามว่าตอนนั้นบุ๋มชอบไหมกับชีวิตแบบ
ไม่ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
บอกบอกได้เลยว่าไม่ชอบจริงๆเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นคนตามใจเขาอยากจะเป็นอะไรเขาจะทำสิ่งนั้นน่ะดีกว่าที่เราบังคับให้เขาทำโดยที่เขาเขาไม่ชอบแม่ชอบให้เขาเป็นดาราแต่ถ้าเขาไม่ชอบเนี่ย ใจเขาก็ไม่ไม่ได้อะ
แต่เขาทำได้ดีแปลว่าเขาชอบหรือเปล่าฮะ
ไอ้อันเนี้ยนะพ่อพ่อกลับมามองที่ว่าจริงๆถึงเขาไม่ชอบนะแต่เขาทำได้พ่อไม่ได้ไปชมเขาพ่อก็ว่าน่าจะเป็นพรสวรรค์ของเขามากกว่า
ดูชอบไหมคะอยากเป็นอะไรจริงๆอะตั้งแต่เด็กมา
สัตวแพทย์สัตวแพทย์
<laughs> มันต้องสายพี่
เอางี้ฟังคือด้วยความที่เราอะไม่ได้เป็นคนหัวดีเราไม่ได้โดนแบบบังคับในส่วนของเรื่องการเรียนเลยคือทุกคนก็บอกว่าเออเป็นแบบเป็นหัวบ้านหัวศิลป์นิดนึงอะจะแบบไม่ได้บังคับว่าต้องไปเรียนพิเศษจะต้องแบบเธอจะต้องสอบได้ผ่านนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะมีแค่แบบว่ารักสวยรักงามแบบเอออยากให้ลูกแบบแต่งตัวเหมือนตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเองอะถามว่าชอบเรียนหนังสืออยู่ในห้องไหมเราสมาธิสั้นเราไม่ชอบเรียนหนังสืออยู่ในห้องเราก็เบื่อมากถ้าเกิดสิ่งที่ชอบจริงๆแล้วตอนนั้นที่อยากเป็นจริงๆคืออยากเป็นนางแบบเพราะรู้สึกว่าแบบมีพี่แบบลูกเกดเป็นแบบว้าวไอดอลว่า
อื
ใช่ใช่
แบบ
ม
สวยจังเลยทำไมเขาถึงแบบเดินแล้วมันดูแบบมันดูทรงพลังอันนี้คือสิ่งที่เราชอบแต่ว่าเมื่อถึงเวลาจุดหนึ่งอะมันดันไปแล้วมันทิศมันเปลี่ยนคือตอนนั้นอะตอนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็มีแบบว่าจริงๆอยากเป็นนางแบบนะแต่ว่าพอจะเป็นนางแบบก็หุ่นมันก็ไม่ใช่ทรงนางแบบตอนแรกจะไปร้องเพลงก็ยังไงยังก็ยังไงก็ไม่รู้แม่ก็กลัวว่าถ้าเกิดเราเซ็นสัญญาไปแล้วเราก็จะไปโดนดองไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายปัจจัยจับพลัดจับผลูกลายกลายไปเป็นเล่นละครแต่ด้วยพื้นฐานเราแล้วเป็นคนที่ไม่ยุ่งกับใครไม่สุงสิงกับใครเลยเป็นพื้นฐานนิสัย เล็กๆก็ไม่ได้มีเพื่อนเพราะว่าแบบใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยก็คือมีความสุขมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าจอยมากกว่า พอที่ต้องไปเข้าสังคมที่แบบกองละครออกทีนึงโอ้โหห้าสิบหกสิบคน มันก็ไม่ตรงความต้องการของเราว่าเราแบบอยากทำหรืออยากเป็นแต่ว่าเราเป็นคนที่ถ้าเรารู้สึกว่าถ้ามันจะเกิดปัญหาส่วนรวม หรือมันจะต้องทำเราจะไม่ทำให้เกิดปัญหาให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถึงเวลาตรงนั้นเราต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็เลยพยายามทำการบ้าน ต่อให้บทมีสี่หน้า ความจำฉันไม่ดีฉันก็ต้องจำให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นการที่แบบพยายามต่อให้ฉันต้องอ่านบทอันนี้อีกกี่สิบรอบฉันก็ต้องทำให้ได้ อันนี้มันมันคือจุดที่ที่ทำให้เราออกไปแล้วก็ไปทำในหน้าที่ที่เราต้องทำก็ไม่ได้ไม่ชอบ แต่ก็ไม่ได้ชอบจนเป็นชีวิตจิตใจที่รู้สึกว่าแบบชีวิตนี้ฉันจะต้องอยู่แต่กับการแสดงเท่านั้นอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละ อันนี้คือคือความรู้สึก
ดีใจไหมที่เชื่อฟังพ่อแม่มาตอนเด็กจนมีวันนี้
ก็ถามว่ามันมาตอบโจทย์ให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้ไหม มันก็คือคำตอบว่าใช่ มันเป็นคำตอบที่ทำให้หนูบอกกับทุกคนว่าณวันนี้ถ้าถามว่าเราชอบอะไรบางอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่สร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้ เพื่อให้เราเอาเงินนี้ไปใช้กับสิ่งที่เราชอบได้ เราไม่จำเป็นต้องทำงานที่เรารัก เราไม่จำเป็นต้องทำงานที่เราชอบ แต่ถ้ามันผลตอบแทนมันมากพอ หรือสิ่งนั้นมันทำให้ต่อยอดในชีวิตเราได้ เราทำเพื่อที่จะเอาเงินที่เราสร้างในวันนี้ในสิ่งที่เราไม่ชอบ ไปทำหรือไปซื้อหรือไปใช้กับสิ่งที่เราชอบ นี่แหละคือสิ่งที่ที่หนูอยากจะบอกที่หนูว่าบอกทุกคนอยู่ตลอดด้วยซ้ำว่าหนูทำแบบนี้ แล้วหนูก็ไม่ได้มีอาชีพเดียว ต่อให้วันวันนั้นที่หนูเล่นละครหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หนูชอบที่สุดแต่หนูไม่ได้อกตรมจนแบบโหฉันไม่อยากเลยชีวิตฉันเศร้ามากมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ก็คือทำได้แล้วก็ happy แล้วก็ตั้งใจในการทำงานของตัวเองแล้วก็ทำทุกอย่างของตัวเองให้ดี ส่วนวันนี้ที่แบบมานั่งขายของได้ใช้ชีวิตเป็นนายตัวเองได้ทำแบบ YouTube หรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นงานที่ทำแล้วมันรู้สึกว่าเราไม่อยากมีเจ้านายอ่ะเราอยากเป็นเจ้านายตัวเอง สุดท้ายเราก็เอาเงินก้อนที่เราได้หรือเราสร้างหรือจากสิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะเอามาเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราชอบ เช่นอะไรของเล่น สัตว์เลี้ยงหรืออะไรต่างๆ ที่เรามาดำรงชีวิตเราต่อ อันนี้คือส่วนของหนู
สรุปว่าดีใจไหมที่ตอนเด็กๆเราอยู่ในคำแนะนำของพ่อแม่แล้วทำให้เรามีทุกวันนี้
เชื่อว่ามันดี แต่แค่บางอย่างมันก็จะขาดหายไป เช่นแบบความเป็นตัวตนเราจริงๆที่เราอยากจะเป็นเราไม่รู้นะถ้าทำถ้าถามเราวันนี้เราตอบไม่ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบ อะไรคือสไตล์เราที่เราต้องการจริง ๆ แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาจากการที่เชื่อฟังเขาอะผลที่เราเชื่อฟังพ่อแม่มันอาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนั้นก็ได้ คือเราหนูก็ตอบไม่ได้หรอก เช่นแบบณวันนี้หนูอาจจะไม่ใช่คนที่อยากแต่งตัวแบบนี้ มีช่วงหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูอยากแบบแต่งตัวแบบฮิปปี้อะอยากไปแบบโบฮีเมียนตลอดเวลา คือแบบรู้สึกว่าเป็น artist แบบจัดๆเราก็รู้สึกว่าอยากเป็นคนเขียนบทอยากแบบถึงไปเรียนหนังรู้สึกว่าอยากแบบ คือเป็นโลกของตัวเองที่ทำงานกับตัวเองจริงๆ เพราะเราเป็นคนเหมือนแบบมีกรอบของตัวเองว่าป้องกันตัวเองไว้อยู่ในกรอบที่แบบรู้สึกว่านี่คือ safe zone อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเราไปทำแบบนั้นวันวันนั้น วันนี้เราอาจจะไม่ใช่แก้มบุ๋มในวันนี้ก็ได้ คือมันตอบไม่ได้ แต่ถามว่า ดีไหมกับการที่เชื่อฟังพ่อแม่ตอบเลยว่าดี เพราะว่าณวันหนึ่งเราจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาสอนเราอะ มันคือสิ่งที่ถูกต้อง
จริงๆแล้วเนี่ยเออพ่อแม่เนี่ยของทุกๆคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อย่าไปตั้งความหวัง ไว้มากเกินไปว่าเออลูกชอบอย่างนี้เออจะต้องให้เขาอย่างนี้บางครั้งเนี่ยมันต้องเหมือนกับมีช้อยให้เขาเลือกว่าเออถ้าไอ้นี่มันพลาดเราก็มาทำอย่างนี้ได้ไหมถ้าเราไปบังคับเขาสมัยเขาเรียนเนี่ยเพื่อนเขาอะตั้งแต่อนุบาลนะ
จะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
พ่อแม่เนี่ยจับไปเรียนพิเศษหมดนะแต่ว่าของเราไม่มีจนเขามาถามแม่เขาบอกว่านี่เธอเธอไม่ให้ลูกเธอเรียนพิเศษบ้างเลยเหรอ
อืมอืม
เขาบอกเออเอาเธอเรียนอยากเรียนก็เรียนไปเถอะเราคิดว่าลูกเราได้แค่ไหนขอขอให้เรียนแล้วผ่านชั้นโอเค
ครับ
ไม่ตกพอแล้ว
เพราะเรามีเป้าหมาย
ใช่ใช่
ที่อยากให้ลูก
อืม
ไปทำสายอาชีพนี้อะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
เราคุยกันจนฟ้ามืดแล้วครับ
อืม
ถ้าถ้าสมมุติว่าอย่างผมอย่างเงี้ยครับที่กำลังจะแต่งงานกับกับบุ๋มเนาะหรือว่าบางคนที่เพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวถ้าเขามีลูกเนี่ย
อ่า
มีคำแนะนำสำหรับการเลี้ยงลูกให้กับหลายๆคนไหมครับว่าเขาควรจะทำยังไงที่จะเลี้ยงลูกออกมาเป็นเด็กดี
อืมอันเนี้ยนะอยู่ที่พ่อกับแม่ว่าวาดความหวังกับลูกเราไว้ยังไงเก็บไว้ในใจพอเริ่มโตขึ้นเนี่ยเราเราก็มองลูกเราว่า
อะไรแบบนั้นครับ
เขาชอบทางไหนเขาเล่นเนี่ยการเล่นของเขาเนี่ยบางทีบางเด็กบางคนเนี่ยชอบเล่นเป็นหมอก็มีเล่นเอ่อเครื่องมือแพทย์เห็นไหมเราก็อาจจะถามเขาก็ได้แต่ว่าไอ้ไอ้เป้าหมายเราเนี่ยเราเก็บไว้ในใจจนนาทีสุดท้ายถ้า ถ้าเขาไม่เอาเราก็ค่อยยื่น อันนี้ให้เขาไปเพราะว่าอันนี้เราต้องให้เขาเหมือนกับให้เขาตัดสินใจก่อนว่าถ้าเขาไม่เอาแล้วจริงๆอ่ะค่อยทำตามพ่อที่แม่ที่สอนที่บอก
แล้วถ้าลูกเราไม่ได้เป็นตามสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะให้ลูกเป็นอ่ะหรือว่าเกเรอะไรเงี้ยพ่อมีคำแนะนำไหมครับ
ถ้าคำว่าเสียใจมันก็เสียใจแต่ อนาคตลูกเราเราจะ คิดไม่ออกเลยว่าเขาจะไปทางไหนเพราะในเมื่อเราวางให้เขาเขาไม่เอาแล้วสิ่งที่เขาอยากจะเป็นเขาก็ตอบเราไม่ได้ถึงเวลานั้นก็ต้องก็ต้องบังคับ
ก็ต้องบังคับคำถามสุดท้ายแล้วแล้วกันครับว่าจริงๆใกล้วันแต่งงานมากแล้วพ่อมีอะไรอยากจะพูดกับลูกสาวไหมครับที่จะบอกว่าตั้งใจเลี้ยงดูมาตลอดสามสิบห้าปีเนาะแล้วก็มีอะไรอยากจะอวยพรเราทั้งคู่ไหมครับอะไรเงี้ย
ก็จริงๆอ่ะถ้าถามใจหาย ใจหายเพราะว่าเอออยู่ด้วยกัน สามสิบกว่าปีเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนจากกันเลยขนาดจะไปเรียนสิงคโปร์ไปสี่วันยังกลับเลยยังไม่ได้ไปเรียนเลยก็ก็คืออยู่ด้วยกันตลอดเราทุกวันนี้เวลาลงมาเขาเห็นเรานั่ง ซึมซึมเศร้าๆพ่อเริ่มทำใจแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็จะแซวพ่อเขาเพื่อให้เราสบายใจขึ้นก็บอกพ่อเดี๋ยวอีกสักพักก็ชินเอง <laughs> แล้วบอกเออแล้วพ่อจะไปหาแล้วกัน <laughs> ก็คือคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันนะว่าเออเราอีกหน่อยจะจะแยกหอกันอยู่แล้วนะอะไรเหมือนกันอย่างนั้นน่ะแต่ว่าเราก็เข้าใจอะนะว่า เออลูกโตขึ้นก็ต้องมีครอบครัวมีครอบครัวก็ต้องแต่งงานก็ต้องก็ต้องไปอยู่ที่อื่นเราก็ต้องอยู่บ้านเราที่เราอยู่แต่ว่าการไปมาหาสู่กันเนี่ยมันก็ยังเป็นปกติอยู่
ครับ
การใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ เราสองคนถึงแม้ว่า คนหนึ่งจะนิสัยอย่างหนึ่งอีกคนนิสัยอย่างหนึ่งเราต้องพยายามจูนจูนให้มาอยู่กันที่คุยกันรู้เรื่องครอบครัวไหนที่บอกว่าไม่เคยทะเลาะกันเนี่ยพ่อไม่เชื่อนะ
อืม
มันต้องมีบ้างมีมากมีน้อยต้องมี
ครับ
สมัยก่อนพ่อเนี่ยเนี่ยเขาเป็นตัวเล็กๆเลย ถ้าเกิดวันไหนเกิดเถียงกันทะเลาะกันเนี่ยพ่อจะขึ้นไปปิดหน้าต่างบ้านทุกบานแล้วก็เปิดแอร์ให้เย็นๆแล้วก็ค่อยมานั่งคุยกัน ว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะหาย พ่อจะทำอย่างนั้นทุกครั้งมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ที่จะแก้ปัญหาให้ใจเย็นขึ้น
ทำให้ใจเย็นขึ้น ครับ
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าลิ้นกับฟันเนี่ยในปากเราเองเนี่ยมันมันยังกระทบกันบางทีเออ พูดไปเออเขาอาจจะไม่ชอบคำพูดเราหรือเขาพูดมาเราอาจจะไม่ชอบแต่พ่อเป็นคนนิ่ง แม่พูดอะไรมาบางทีมาพ่อจะไม่ชอบพ่อก็จะเงียบจะไม่พูดอะไรตอบก็เฉยๆไปแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้มันก็ผ่านไป
อืม
ก็เหมือนกับ พีทกับบุ๋มก็บอกว่าเออถ้ามีอะไรก็ค่อยๆคุยกันมีอะไร มันไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้มันแก้ไขได้ทุกอย่างถึงจะพูดผิด คำว่าขอโทษกัน มันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าอายหรืออะไรเลยผู้ชายขอโทษผู้หญิงผู้หญิงขอโทษผู้ชายไม่ใช่เรื่องอายเลยมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับจิตใจของของฝ่ายตรงข้ามพ่อก็เคยขอโทษแม่แม่ก็เคยขอโทษพ่อเหมือนกันมีเมื่อพูดผิดไปแล้วเนี่ย รู้จักว่าตัวเองผิดก็โอเคจบอย่างนั้นมันก็มันทำให้ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ครับ
ถ้าไม่ใช่ว่าเออยิงในศักดิ์ศรีโดยเฉพาะผู้ชายเออเรื่องอะไรต้องไปขอโทษเหรอเขาเป็นผู้หญิงเออไม่คิดอย่างนั้นไม่ได้คนเราเท่าเทียมกัน อยู่อยู่อยู่ด้วยกันก็ต้องก็ต้องขอโทษกันได้โบราณเวลาเขาแต่งงานเขาต้องบอกหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้จริงๆ ก็อย่างนี้มันก็อีก วันที่สิบสองมั่น
อีกเดือนหนึ่งครับ
อ่าอีกเดือนหนึ่งหนูสองคนก็ต้อง อยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานกันแล้วก็ต้องห่างพ่อเป็นเรื่องธรรมดา นะแต่ก็มาเยี่ยมพ่อบ้างแต่ขอให้รักกันวันนี้ยังไงก็ขอให้รักกันไป ยาวๆตลอดไปนะ
ครับ
พ่ออวยพรให้สังคมมี ความสุข เยอะๆนะแล้วก็มีหลาน ให้พ่อเลี้ยงต่ออีก นะ
ครับ
เลี้ยงยังไม่พอ เยอะเกินตอนนี้
โอเคขอบคุณครับ
หลาน
พีท
ครับ
พ่อถามอะไรพี่ตรงๆเลยพีทรู้สึกยังไงกับบุ๋ม
รู้สึกยังไงถึงมารักผมคือผมอะต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กมานะผมไม่เคยมีความคิดว่าผมอยากแต่งงานเลย
อืม
คือผมว่า ผมยังหาความพอดีตัวเองไม่เจอคือคือหมายความว่าผมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเวลาเราอยากจะอยู่กับใครจริงๆอะมันคือส่วนที่หายไปของชีวิตเรานั่นคือความรู้สึกผมแล้วผมคิดว่าความรู้สึกแบบนั้นอะมันเกิดขึ้นเอง
อืมอืม อืม อืม
จนวันหนึ่งอะผมก็ไม่เคยมีความคิดจะแต่งงานนะแล้วความรู้สึกอยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งตลอดเวลามันเกิดขึ้นเองจริงๆซึ่งมันก็คือเกิดขึ้นปีที่แล้วเนาะคือผมรู้สึกว่ามันเป็น timing ที่ผมรู้สึกว่าโอเคมันเป็นเวลาที่เหมาะแล้วแล้วมันมันมีบางอย่างที่ผมไม่มีแต่บุ๋มอะเติมเต็มผมได้ตรงนั้น
อืม
คือเขาเป็นเสียงหัวเราะของผมอะคือหมายความว่าผมมาเครียดมากด้วยงานโดยปกติแล้วอะแต่พอมาอยู่กับเขาผมกลายเป็นอยู่อีกโลกหนึ่งอะ
อืม
หัวเราะได้มันก็เป็นส่วนที่ผมไม่เคยได้เจอแล้วผมก็มีความสุขต้องบอกอย่างนั้นครับ
ก็คือเติมเต็มจุดตรงที่เราไม่มี
จุดจุดที่ผมไม่เคยมีใช่มันเป็นคำตอบและความรู้สึกนั้นอ่ะมันก็เลยเกิดขึ้นมาเองว่าโอเคเราอยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งครับ
เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม
ผมเชื่อว่าทำบุญมาร่วมกันคือถามว่าทำไมมั่นใจเพราะว่าความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นมากับเขาคนแรกผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะใช่แล้วล่ะ
สำหรับพีทเนี่ยพ่อมองพีทตั้งแต่วันวันที่บุ๋มอ่ะเข้าโรงพยาบาลที่ต้องผ่าตัดด่วน
ครับครับ
พ่อมองพีทตั้งแต่วันนั้นเนี่ยแล้ว พ่อรู้สึกชอบชอบตรงที่ว่าพีทมีความกระตือรือร้นที่จะช่วย
บุ๋ม
ช่วยชีวิตละใช้คำว่าช่วยชีวิตเพราะเพราะว่าเวลานั้นเนี่ยมันมันช้าแค่ยี่สิบนาทีเนี่ยมันมันจะอันตรายแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
พีทระดมหมอทุกคนเลยเพื่อที่จะมารักษาบุ๋มให้หายขึ้นมา
อือฮึ
พ่อคิดว่าเออ ผู้ชายคนนี้ถ้าเขาเป็นแฟนลูกแล้วเขาคงดูแลลูกเราได้อ่ะพ่อก็เลยคิดแค่นี้พ่อก็โอเคคบกันพ่อก็ดีใจด้วย
ขอบคุณครับ
นะโอเค
จริงๆก็จบ คลิปแล้วเดี๋ยวเราจะมี อี พี สองของเทปแบบนี้ อีกหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่าก็จบคลิปนี้เนาะ ก็ฝากติดตามช่อง ฝากช่องหน่อยหนู
ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวมีงานต่อโอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ